แม่ทนไม่ได้ แม่เลี้ยงเองมา เองต้องมาอยู่ในคุกในตารางแบบนี้ เองคงลำบากมากอะลูกแม่
เล็ก ดูแม่ด้วยนะ
แม่ใจจะขาดอยู่แล้วลูก
พี่กับหน่อย ดูแม่ด้วย
ปล่อยพี่ไม่ได้ละเล็ก เองไม่สงสารยายมันละลูก
เป็นไงบ้างลูก
พี่หลวง
ทุกคนมาอยู่ที่นี่ เห็นไหม เพราะอะไร ทุกคนในครอบครัว ต่างห่วงใย ต่างมีความรักให้กับเจ้า แต่เจ้าไม่เปิดเผยความจริงว่าใครใช้หรือใครจ้างใครวาน ให้มาฆ่าราชบุตรชายกลาง เจ้าไม่รักคนในครอบครัวเลยแม้แต่น้อย เสียใจจริงๆ
พี่หลวง พี่ให้โอกาสลูกอีกสักครั้งนะ ใหญ่มันพร้อมที่จะพูดความจริงแล้วล่ะพี่
ถ้าพูดความจริง
ใหญ่ ตั้งสตินะลูกนะแม่อยู่นี่แล้ว
เราอยู่กันตรงนี้ ไม่มีใครรู้ใครเห็น ถ้าใหญ่จะบอกความจริงกับผู้เป็นพ่อเป็นแม่ หรือน้องของเจ้าหรือนิดกับหน่อยก็ได้ หนัก จะได้กลายเป็นเบา พ่อเป็นตุลาการ พ่อจะตัดสินความ ให้เจ้าพ้น ผิดในวันนี้ บอกมาลูก
ใช่ พูดสิพี่
พูดสิพี่ใหญ่
อำนาจการตัดสินอยู่กับพ่อ
พี่ใหญ่พูดเถอะนะ
บอกความจริงพ่อไป
พูดออกมานะลูก
มันเกิดอะไรขึ้น
พี่ใหญ่ไม่ยอมพูด
เองจะได้พ้นความผิด จะได้กลับมาสู่อ้อมกอดแม่สักที
แม่จ๋า ใหญ่ขอโทษนะแม่ ใหญ่เคยตามใจแม่ตลอด แต่เรื่องนี้ ใหญ่ทำด้วยตัวเอง ไม่มีใครยุ
ฉันบอกแล้วใช่ไหมแม่หนุ่ม
ไม่มีใครบอก
มันไม่รักตัวเอง มันไม่รักพ่อ มันไม่รักคนภายในบ้าน เล็ก
จ๋าพ่อ
เปิดประตูห้องขัง
พ่อ
นำมันออกมา
พ่อ
นำมันออกมา
พี่จะทำอะไรลูก
ไปสิ
พี่จะปล่อยใช่ไหม พี่จะปล่อยเจ้าใหญ่ใช่ไหมพี่ ยังไงเขาก็ลูกฉันนะพี่
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่พูดสิจ๊ะพี่ บอกกับลุงเข้าไปสิ ว่าใครเขาใช้พี่ พี่พูดเถอะนะ
นำตัวมันออกมา
พี่พูดไม่ได้ พี่ขอโทษนะ นิดหน่อย ที่พี่เคยคิด ทำร้ายเจ้า รังแกเจ้า
ฉันไม่โกรธพี่หรอก
แต่เจ้าก็ไม่เคยโกรธพี่ พี่ขอโทษ
ฉันรู้พี่ไม่ได้ตั้งใจ พี่จ๋าพี่บอกกับลุงกับป้าสิ
ฉันขอร้องนะพี่ เอาชีวิตฉันไปแทนก็ได้ ให้ฉันกราบตีนพี่เป็นร้อยครั้งก็ได้
คนผิดจะต้องได้รับ โทษทัน ใหญ่ ดูปากพ่อ และตอบคำถามพ่อเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าเจ้าบอกความจริง เราทั้งหมดจะได้กลับบ้าน บอกมาสิลูก ใครใช้ใครจ้างใครวาน ให้มาฆ่าชายใหญ่
พ่อจ๋า
บอกมา เจ้าใหญ่
ทุกวันพ่อก็ไม่เคยสนใจใหญ่อยู่แล้ว ในเมื่อใหญ่มันทำผิด ความรักที่พ่อคิดพ่อก็ไม่เคยมีให้ มันผิดจน สุดจะให้อภัย พ่ออย่าเชื่ออยู่ใหญ่ ลงเถินใหญ่เถิด ใหญ่ทำด้วยตัวเอง ไม่มีใครใช้
ยืนยันคำเดียวว่าทำเอง ได้ กูถือว่าไม่มีลูก ที่คิดจะปล้นแผ่นดิน ข้าผู้มีพระคุณ โทษฐานของเจ้าคือตายสถานเดียว ไอ้เล็ก
พ่อ
ฉุดกระชากรากไอ้ใหญ่ ไปสู่หน้าแดนประหาร
พ่อ
กูจะตัดหัว ให้ทุกคนได้รู้ว่าคือ ไอ้โลกชั่ว
แม่ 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 แม่อย่าร้องไห้ แม่อย่าร้องไห้สิ
นี่ หน่อย พาแม่กลับไปได้แล้ว คำสั่งพ่อ บอกมาแล้ว ในเมื่อพี่ใหญ่ ไม่ยอมบอกความจริง พี่จำเป็น ต้องพาตัวพี่ใหญ่ไป พาแม่กลับไป
อย่าเอาลูกฉันไป อย่าเอาลูกฉันไป
แม่จ๋า
ไม่เอาลูกฉันไป
ป้าทำใจดีๆไว้นะจ๊ะป้า
หน่อย ช่วยป้าด้วย ช่วยป้าที จะทำยังไง ป้าจะช่วยเจ้าใหญ่ ลูกป้าต้องไม่ตายช่วยป้าที
ป้า มีสิ คนที่จะช่วยเราได้มันต้องมีสิป้า
ใครลูกช่วยป้าคิดหน่อยช่วยหน่อยเร็ว
พี่กลางไง
เร็ว
พี่ชายกลางยังไงจะป้า พี่ชายกลางเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยเราได้
ใหญ่จะต้องรอดตายเพราะชายกลาง สามารถช่วยแม่ได้ เจ้าสองคน ไป หาลุงหลวง ไปขอร้องลุงหลวงไว้ก่อนส่วนป้า จะไปหาชายกลางให้ชายกลางช่วยเจ้าใหญ่
ได้จ้ะป้า รีบไปนะป้านะจ้า
อย่าลืมนะลูกรีบไป
ไปแล้ว
กลาง
เจ้าชายกลาง นั่งกุม มีเรื่องให้สม สะสาง เป็นอะไร ชายกลาง ต้องอยู่อย่าง มองไม่ นี่ชายกลาง มานั่งหลบ ไม่อยากจะพบ หน้าใคร ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าเรื่องทั้งหมดนั้น จะเกิดจากพี่ใหญ่ซึ่งเป็นความจริง เราทั้งสามคน ต่างดื่มนมเต้าเดียวกันมา แต่ตอนนี้พี่ใหญ่ คิดจะฆ่าข้าพเจ้าชายกลาง ทำได้ลงคอ รู้ถึงไหน อายถึงนั่น ฉันไม่อยากจะเจอหน้าใครเลย เก็บตัวอยู่แต่ในห้อง ฉันอับอายเหลือเกินพี่น้องต้องมาฆ่ากันเอง ฉันไม่อยากพบหน้าใครเลย
มีชายกลางเท่านั้น ที่จะช่วยยับยั้งเรื่องนี้ได้ ชายกลาง ชายกลาง ชายกลางอยู่ในตำหนักหรือเปล่าลูก
เสียงแม่นม เสียงแม่นมแน่ๆเลย
แม่มา
จะมาหาชายกลาง คิดว่าจะไม่อยากพบหน้าใคร ไม่อยากพบหน้าใคร
ชายกลาง ชายกลางได้ยินเสียงแม่ไหมลูก ได้ยินเสียงแม่หรือเปล่า ชายกลางออกมาหาแม่หน่อย ชายกลางออกมาหาแม่ แม่ขอร้อง ชายกลาง แม่ใจจะขาดแล้ว ชายกลาง ออกมาหาแม่
เสียงแม่เงียบไปแล้ว แม่คงจะเรียกชายกลาง จนทนไม่ไหว คงรู้แน่ว่าชายกลางไม่ออกไปพบแม่นม ป่าชนี้ แม่คงกลับไปแล้ว ชายกลางรู้สึกระอายใจเหลือเกิน ชีวิตต้องมาเป็นแบบนี้ อยู่แต่ในห้อง ก็แก้ไขอะไรไม่ได้ ออกไปสู่อากาศ ธรรมชาติภายนอก เพื่อจะมีอะไรดีขึ้นมาบ้าง อย่างน้อยก็ไม่เจอหน้าแม่นมคมคำ เพราะแม่เขากลับไปแล้ว ชายกลางก็ไม่ต้อง ทำใจลำบากด้วย แม่ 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 แม่ครับ มิใช่แม่ที่ให้กำเนิด แต่ก็เป็นแม่ผู้ชีวิต ชายกลางมาตั้งแต่เล็กจนโต แม่ครับ แม่มาสถานที่แห่งนี้ แม่มาหาชายกลาง ชายกลางพอจะเดารู้ได้ เรื่องเดียวที่แม่มาพบ แทบเป็นแทบตาย แม่ครับ สิ่งใด ที่ทำให้แม่ต้องเป็นแบบนี้ เพราะอะไร ทำไมแม่ถึงต้องทำถึงขนาดนี้
ชายกลาง เจ้าเป็นผู้ชาย เจ้าไม่ได้เกิดมาเป็นผู้หญิงเหมือนแม่ เอ็งรู้ไหม ว่าชีวิตของผู้หญิงบนโลกใบนี้ ไม่มีใครแล้ว ที่จะลำบาก มากกว่าคำว่าแม่ แม่ยอมทนทุกอย่าง จะเจ็บจะปวดมากแค่ไหน ขอแต่เพียงให้ลูกแม่มีชีวิตอยู่ แม่จะแลกกับชีวิตของแม่ก็ตามแต่ เจ้ารู้เหตุผลแล้ว ช่วยแม่หน่อยนะลูกนะ ให้แม่กราบตีนก็ได้ลูก
แม่ ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้น บุญคุณของแม่นมนั้น มันเหนือกว่าสิ่งใด ไม่ใช่ว่าชายกลางนะจะมีรักพี่ใหญ่ ชายกลางรักพี่ใหญ่ รักน้องเล็ก แม่ครับ ค่าน้ำนมทุกหยด ที่กลางได้ดื่ม ได้กิน แม่ฟังกลางเอาไว้นะ น้ำนมทุกหยดของแม่ มันมีคุณค่า กว่าสิ่งใดทั้งหมด อะไรที่กลางทดแทนได้ กลางก็จะทดแทน แม่ฟังนะ อะไรที่ทดแทนได้ ชายกลางจะทดแทน แม่นี้ มีบุญ คุณอ่าน ใหญ่หลวง แม่ เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่รังเมื่อยังนอนเป แม่ เรา เฝ้าโอ ละเฮ กล่อมลูกน้อยนอนเป มีห่างหันเห ไปจนไกล
แต่เล็กจนโต โอ้แม่ ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิด จากรักลูกปากดวงใจ ตา โต เล็กจนใหญ่ นี่ละนางอะไร ไม่ใช่ได้นะ เพราะข้า น้ำนม
ควร คิดพินิจให้ ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมี อะไร เหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน
ข้าน้ำนมคูณ ชวนให้ลูกฟัง แต่ ว่ารังเปรียบดังพื้นฟ้า ใหญ่กว่าแผ่นดิน
บวช เรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกิน ทดแทนไม่สิ้น พระคุณแม่
ชายกลาง กลาง
แม่
แม่ขอนะลูกนะ
ค่าน้ำนมทุกหยดของแม่ ชายกลางจะขอตอบแทนพระคุณณตอนนี้ ท่านพ่อหลวงราชภักดีเขาตัดสินพี่ใหญ่ว่าอย่างไร
พี่หลวง ตัดสินประหารชีวิตเจ้าใหญ่แล้วลูก
ตัดสินประหารชีวิตพี่ใหญ่
ใหญ่กำลังจะตาย กลาง ช่วยแม่หน่อยนะลูกนะ
แม่
ทำยังไงก็ได้
ตอนเนี้ยกลางยกเลิกคำสั่งไม่ได้ เพราะคำสั่งนี้สั่งแล้ว ไม่สามารถที่ถอนคำได้ แต่กลางช่วยแม่ได้
กลาง
กลางมีธงอยู่สองสี สีแดงคือการเร่งประหาร สีขาวให้หยุดการประหาร แม่ไปนำธงสีขาวไปนะเพื่อสั่งให้หยุดการประหารกลางช่วยแม่เท่านี้ได้เท่านี้จริงๆแม่แม่รีบไปนะแม่นะ
แม่ขอบใจนะลูก
จะแม่
แม่ขอบใจนะกลางแม่จะไปช่วยเจ้าใหญ่
จะแม่ จะ
แม่จะไปช่วยเจ้าใหญ่เอง ยายยายเอ้ยรอแม่ด้วยแม่มาแล้ว
แม่ กลางช่วยได้เท่านี้จริงๆธง แม่ แม่หยิบธงผิดแม่ แม่ แม่ แม่